สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีทำขนมปังแผ่นให้กลับมานุ่มเหมือนเดิม โดยวิธีง่ายๆค่ะ เจ๊ปานซื้อขนมปังแผ่นมานะคะ แช่ไว้ในตู้เย็น แช่ไว้นานๆก็จะแข็งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อยากจะให้มันกลับมานุ่มใหม่ เจ๊ปานก็จะใช้วิธีนี้นะคะ เวลาเราหุงข้าวเสร็จแล้ว หม้อหุงข้าวก็จะยังร้อนอุ่นอยู่ค่ะ เจ๊ปานก็จะใช้จานนะคะ เป็นจานสะอาด แล้วก็วางลงไปในหม้อหุงข้าว วางขนมปังลงไปที่จานเลยค่ะ อยากทานเท่าไหร่ก็ใส่ขนมไปเท่านั้นเลยนะคะ วิธีนี้ช่วยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาที ขนมปังที่เราอุ่นเอาไว้ในหม้อหุงข้าว ก็จะกลับมานุ่ม เหมือนซื้อใหม่เลยค่ะ เนื้อแป้งขนมปังก็จะอุ่นๆร้อนๆ พร้อมที่จะนำมาทาเนย หรือว่าทาแยมได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายค่ะเพื่อนๆ ประหยัดทั้งเวลาและพลังงานด้วย เพื่อนๆลองทำดูด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ จะใช้กับซาลาเปาขนมจีบก็ได้ค่ะ หุงข้าวใหม่ๆ เมื่อข้าวสุกแล้ว หาจานรองใส่ในหม้อหุงข้าว แล้วก็อุ่นขนม อุ่นขนมปังด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมปังก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวนะคะ